รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
วันนี้เราจะพาทุกคนนะคะไปเที่ยวกันที่ซานฟางชีเซี่ยงนะคะ แปลเป็นภาษาไทยก็คือสามตรอกเจ็ดซอย This one I only get one ice cream, right?
鸡蛋仔一球的15元的一份。
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่รถไฟใต้ดินนะคะ มาพร้อมกับชุดนักเรียนไทย วันนี้เราจะพาทุกคนนะคะไปเที่ยวกันที่ซานฟางชีเซี่ยงนะคะ แปลเป็นภาษาไทยก็คือสามตรอกเจ็ดซอย ถือว่าเป็น tourist attraction ของที่ฝูโจวเลยนะคะ ก็คือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่แบบใครมาฝูโจวก็ต้องมาที่นี่ แล้วก็เดี๋ยวขอไปซื้อตั๋วรถก่อนนะคะ เรามันเป็นนักท่องเที่ยวอะเนาะ เราแบบไม่มีอันนั้นน่ะ ไม่มี QR ที่มันสแกนได้เลย เดี๋ยวขอไปซื้อก่อนนะทุกคน เดี๋ยวมาคุยกันต่อ นี่ก็เป็นแผนที่รถไฟใต้ดินของฝูโจวนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไลน์2ที่ฝูเจี้ยนชือต้า เราจะไปกันที่ไม่หนานเหมือนโตก็ตรงเจียโข มันเดินถึงกันได้ เอาที่ไหนดีอะตรงเจียโขละกัน เดี๋ยวเราไปลงที่ตรงเจียโข4หยวน20 บาทเองทุกคน ของเพชรนะคะเซียนจินจือฟูจะบอกว่าชุดนักเรียนไทยค่อนข้างแบบเป็นกระแสของพี่สาวชาวจีนที่นี่เลยนะ เหมือนกับว่าเพชรเข้าไปในมหาลัยใช่ไหมคะ ก็มีแบบคนแต่งชุดนักเรียนไทยมาเรียนด้วย สุดยอด ถึงแล้วค่ะทุกคนซานฟางชีเซียง ร้อนมากให้ตายเถอะ รถไฟใต้ดินที่เราออกมานะคะ ทางออกซีออกมาปุ๊บเราก็จะเจอนี่วิวประมาณนี้และอากาศร้อนๆ และด้วยความที่เราเป็นคนไทยใส่ชุดนักเรียนไทยแบบนี้ใช่ไหมคะ เอาจริงอ่ะเพชรมีคำถามหนึ่งที่สงสัยอยู่ในใจมาตลอดก็คือ ถ้าเกิดว่าเราเป็นนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่จีนที่พูดภาษาจีนไม่ค่อยได้อย่างเงี้ยสื่อสารกับเขาเป็นภาษาอังกฤษ เพชรอยากรู้ว่าเขาอ่ะจะตอบเรา ยังไง เขาจะพยายามคุยกับเราเป็นภาษาอังกฤษไหม หรือเขาจะรัวภาษาจีนใส่เรา เดี๋ยวเราลองมาดูกันในคลิปนี้ เราจะไม่พูดภาษาจีนกับคนจีนนะคะ เราจะเป็นนักท่องเที่ยวแบบเต็มตัวเลย เริ่ม เราก็เข้ามาในซอยแรกแล้วนะคะ ทางสองฝั่งอย่างเงี้ย ก็จะมีร้านค้าหรือมีพิพิธภัณฑ์อยู่ตามสองฝั่งเลย ถ้าเกิดว่าเราเจออันไหนน่าสนใจก็สามารถเข้าไปได้ เฮ้ย เราเจอกำแพงตรงนี้น่าถ่ายรูปมาก ๆ เลย Can you help me take a picture there? 嗯嗯，可以吗？โอเคทุกคนหลังจากที่ฝากลุงยามให้ช่วยถ่ายรูปให้เราโดยการเข้าไปพูดภาษาอังกฤษ แล้วก็ <laughs> พูดภาษาจีนด้วย <laughs> เราก็รู้สึกว่าเขาก็ เรารู้สึกว่าด้วยความที่เขาอาจจะไม่รู้ภาษาอังกฤษอะเนาะเขาก็พยายามที่จะสื่อสารกับเรา แล้วก็ เราอะใช้แบบ body language อะเนาะแบบไพเจ้าแล้วก็ชี้ไปที่ไม่ใช่บอกว่า take a picture อย่างนี้แล้วก็ชี้ไปที่กำแพงเขาเราว่าเขาก็น่าจะรู้เรื่องแหละ แต่ด้วยความที่ เขาแบบอาจจะสื่อสารภาษาอังกฤษไม่ได้อะไรเงี้ยเขาก็แบบยินดีที่จะช่วยอยู่ดีอะไรเงี้ยมันไม่ใช่แบบว่าเขา จะเอาแต่พูดภาษาจีนอะไรเงี้ยนึกออกไหม ออกมาแล้ว
啊，这有啊。
ตรงนี้ก็คือ ซานฟางชีเซียง ตรงนี้คือร้านกาแฟสตาร์บัคนะคะซิงปาเคอร์คาเฟ่ดูแบบเขาทำได้แบบ traditional Chinese สุดๆ สวยงาม
去哪里啊？
<laughs>
我刚才看你一个人吗？
我刚刚来。
哦，你刚刚来是吧？你一个人来吗？
嗯哼。
哦，那边前面有奶龙，你可以去看一下。
奶龙哦。
对。
为什么你
你要 去 看电影，你要去哪里？
？Oh my god！不知道，就是随便走。
好，我再去吧。
OK。
怎么会遇到你？
<laughs> อ้าว อยู่ดีๆ มาเจอหยาฉีเฉยเลย งง เห็นไหมทุกคนวันนี้มันงงไปหมด มีร้านนี้ด้วยที่ดูอลังการเวอร์ อะไรเนี่ย เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่า มีน้ำตกก็มี แล้วก็ทางขึ้น เขาขายอะไรอ่ะ ที่อย่างก็ไม่รู้ เขาขายอะไรอ่ะ อ๋อ เป็นแบบของฝากใดๆใช่ไหม โอ้โห เหมือนเป็นร้านของฝากนะคะ ซึ่งจัดร้านได้อลังการมาก จริงๆ มีน้ำพุ มีน้ำตก มีควันใดๆ โอ้โห เรียกแขกสุดๆ ต้องซื้อแล้วปะเนี่ย เห็นร้านไอติมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่ามีอะไรกินบ้าง This one I only get one ice cream, right?
鸡蛋仔一球的15元的一份。
Ice cream one, right?
对，这个。
อ๋อ โอเค ทุกคนจะบอกว่า งงจริงๆ เพราะว่า <laughs> อะไร เพราะว่าฉันก็ต้องถ่ายคลิปไปด้วยไอ้อีกทางหนึ่งก็คือก็ต้องจ่ายตังค์ไปด้วย แล้วก็ต้องแกล้งทำเป็นไม่เข้าใจภาษาจีน สรุปฉันก็ไม่ได้ถ่ายอะไรออกมาเลย เพราะว่าฉันต้องจ่ายตังค์แล้วเขาบอกให้รอ3 นาที แล้วฉันก็ไม่ได้เลือกไอติม ฉันงงไปหมด เดี๋ยวเราจะรอดู <laughs> ว่าเราจะได้อะไรมา เพชรเลือกเป็นอันนั้นนะคะ 15 หยวน This one Oreo yeah Thank you 谢谢บ๊ายบาย ได้แล้ว ไอติม something ไปหาที่นั่งกินกันดีกว่า สรุปกับการแบบว่าทดสอบพูดภาษาอังกฤษนะทุกคนเพชรรู้สึกว่า ด้วยความที่ฝูโจวอะเนาะมันไม่ใช่เป็นเมืองท่องเที่ยวเหมือนกับปักกิ่งหรือเซี่ยงไฮ้ที่จะมีแบบคนต่างชาติมาตลอดตลอดอะไรเงี้ยก็เลยอาจจะทำให้คนที่เนี่ยเขาไม่ได้สื่อสารภาษาอังกฤษกันขนาดนั้นถึงแม้ว่าจะอยู่ในแหล่งท่องเที่ยว เพราะฉะนั้นอะถ้าเกิดว่าคนที่มาเที่ยวแล้วแบบ ไม่ได้รู้ภาษาจีนอะเพชรรู้สึกว่ามันแอบยากนิดนึงในการคุยกับเขาเอาจริงอะที่เพชรแบบ ขอให้เขาถ่ายรูปให้หรือสั่งของอะไรได้อะเพราะว่าเพชรจริงๆเพชรฟังออกเว้ยเพชรรู้ว่าแบบเขาต้องการอะไรอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดแบบบางคนที่แบบไม่รู้เลยอะแล้วเขาแบบอยากให้เราจ่ายตังค์ก่อนก่อนที่จะมา ซื้อของอย่างเงี้ยมันอาจจะยากว่างงว่าเขากำลังพูดอะไรอยู่อะไรเงี้ย แต่เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันก้าวไกลแล้วทุกคนใช้ translate อะ ก็รอดแล้วก็รู้สึกว่าน่าจะเที่ยวสนุกด้วยแบบผจญภัยอะไรอย่างเงี้ย เออ อ่ะอันนี้อร่อยนะรอ3 นาทีเนี่ย <laughs> ค่ะทุกคนเพชรรู้สึกว่าเพชรยังไม่พร้อมที่จะล้มเลิกความตั้งใจ เราจะลองสั่งอาหารเป็นภาษาอังกฤษอีกทีหนึ่งกับร้านอี้เขอถังนะคะ เห็นไหม ร้านอี้เขอถังเนี่ยก็เป็นร้านชานมไข่มุกหนึ่งใน favorite ของเพชรเลย แล้วก็ตอนนี้เขามีเมนูชาเขียวที่อยากกิน เราจะใช้วิธีแบบนักท่องเที่ยวที่แบบไม่สามารถสื่อสารภาษาจีนได้ นั่นก็คือการถ่ายรูปแบบนี้ แล้วก็ชี้ไปให้เขา แล้วก็ทำท่าเลขหนึ่ง แค่นั้นเขาก็จะเข้าใจ แต่ลองดูกัน Hi, can I have this?
什么？
I want this one.
你要这个是吗？哦，嗯，7分糖冰的可以吗？
Sorry?
糖怎么出来的？I <laughs> don't know。
每逢外卖108块当中一被其他设备接单，
我他是
如果想用选票，请及时确认。
他人我已经给你结了吧？
<laughs>
扫这边。
อ๋อโอเค
I don't know you say.
Sorry?
I don't know you say.
微信支付成功，金额15.00 元。
<laughs> 没事，试试搞，试试搞，可以。
โอเค
You are from America.
โอเคค่ะทุกคนได้มาแล้วในราคา 15 หยวน
You are from America.
Sorry?
You are from America.
No, no, no. Can you guess?
England.
<laughs> No, no, no. อ่า 泰国。
哦，so good.
<laughs> Thank you. 谢谢。ได้มาแล้ว <laughs> อี้เหอถัง 70% sweet หวาน70%น่ากินไหม ข้างบนเหมือนจะมีมัชเมลโล่หรือ something ด้วยก็ไม่รู้ อร่อย อร่อยนะเนี่ย สุดยอดอี้เหอถัง คิดว่าหลายคนก็น่าจะรู้แล้วแหละ สมมติว่าเรามาจีนใช่ป่ะ แล้วเราไม่รู้จะพูดยังไงว่าเราจะสั่งอะไรอะแล้วก็ถ่ายรูป แล้วก็ชี้บอกเอาวันนี้ จะเกิดจะเกิดจบ แกพอแล้วนะ การที่แบบแกล้งพูดภาษาอังกฤษฟังภาษาจีนไม่รู้เรื่องอะเพราะว่า ฉันไม่ชอบเลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนนี้เราจะกลับเข้าสู่โหมดปกติ แล้วก็พาทุกคนไปหาอะไรกินกันดีกว่าเนาะ ป่ะ เดี๋ยวเรามากินเต้าหู้กันดีกว่า阿姨，一份铁板豆腐。我的15元吗？15元吗？
อ๋อ มาแล้ว เทียปั่นโต้ฟูหรือว่าเต้าหู้กระทะร้อน ร้อนจริงๆ หมายถึงอากาศเนี่ยร้อนมากทุกคนหน้าเพชรมัน แผลบ เหมือนหนีร้อนประเทศไทยเพื่อมาเจอ ร้อนอีกทีที่จีน แล้วก็มาเต้าหู้ร้อน ก็ใส่เอฟเฟกต์ไฟได้ไหมไฟลุก มันร้อนไปหมดทุกอย่าง คือทุกคนถ้าสังเกตอะร้านพวกเนี้ยเขาจะขายของอะไรที่มันเหมือนกันหมดเลยเนาะอย่างเช่นแบบ เต้าหู้กระทะร้อนก็จะมีประมาณแบบ10 กว่าร้านเต้าหู้เหม็นก็จะมี10 กว่าร้านคือแบบขายของมันเหมือนกันหมดเลยแต่ว่า สิ่งหนึ่งที่ไม่เหมือนกันคือรสชาติไม่เหมือนกันจริงๆคือเพชรอะเคยมากินเต้าหู้อันนี้ที่นี่เหมือนกันแต่ว่าคนละร้านรสชาติร้านนั้นคือเปรี้ยวมากแล้วก็แบบใส่ซอสใส่ซุปแบบ เยอะเปรี้ยวไม่อร่อยเลยแต่จะบอกว่า ร้านนี้ก็ไม่อร่อยเหมือนกันอะ <laughs> ร้านก่อนหน้านี้ก็ไม่อร่อยร้านนี้ก็ไม่อร่อย ถ้าอยากให้อร่อยจริงๆ หูโถบ้านแหวน อร่อยทุกอย่าง หูโถมาขายตรงนี้ไม่หูโถไปขายที่กรุงเทพดีกว่า เดี๋ยวฉันจะซื้อสาขาไปเปิดตรงนั้น เต้าหู้เหม็นหูโถ เจียปั่นชาวหูโถ ยืนยันความอร่อยโดยเพชรแซดเอง <laughs>